แต่ละมื้อ แสงแดดน่ากลัวมากเลย แดงจึ่งขึ่งแดดทั้งวันนะมื้อนี้นะ ทุกคนค่ะ แดดเบิดมื้อมื้อนี้ พระอาทิตย์กำลังขึ้นทุกคน เบิ่ง เฮ้ยหนาวอีกแล้วทุกคน กราบสบายดีเด้อค่ะพี่น้องสบายดีเด้อทุกคนเนาะ มาพบพ้อกันอีกแล้วกับสาวจิ๋วคนเก่าคนเดิมตอนเช้าๆเด้อทุกคนเด้อบรรยากาศที่หนาวมื้อนี้มีแดดแล้วก็มีหมอกเนาะทุกคนเนาะ แสงแดด โอ้ยไก่ไปบนพอแห้งค่ะจะมาเกลือไก่กุ๊ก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  สาวจิ๋วว่าสิเกลือไก่ กุ๊ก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 ไก่ไปเบิดละเกลือเป็ด อ่ะกุ๊ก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  กุ๊ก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 เออเป็ดสามตัวไก่มันก็ไปไว้แล้วมันสวยแหละเนาะทุกคน ไก่กันนี้ไปเบิดแล้วสวยแหละแต่จิ้วสีขาวสวน หมูก็จะว่าหิวจะหักสีขาวสวนนะเดี๋ยวนี้สีขาวสวนพัก หมูก็หิวแหละ บ่ได้กินยังเลยนี่ เออ หมูก็ได้ไก่ออกไปเบิดแล้วเพราะว่ามันสวยแล้วเออสาวจิ้วบ่ได้ บ่ได้อันนี้ไก่ผักเบิดเลยถูกฮะ แค่เวลาที่เธอเหงา เมื่อเธออยากรักก็ไปหาเขา พอเหงาก็มาหา กันหวานอมขมขื่นต้องฝืนทนไปอย่างนั้น เขานอนด้วยกันแต่ว่าฉันตื่นมาเพียงคนเดียว กำลังหนึ่งเข้าตอนเช้าทุกคนเอ้ยว่าสิบ่ให้น้องใหม่ไปโรงเรียน แต่อยากไปแม่ว่าบ่ให้ไปแล้วเพราะว่าอยากไปหากินหยอกกินเย็นนะยังบ่เช้าเด้ยังไออยู่ได้เมื่อคืนนี่ก็ได้ยังบ่ทันขาดไอได้ยังไออยู่ทุกคนเลย เดี๋ยวจะมาเข้าสวนผักนำกันเด้อทุกคนเด้อสาวจีจะเอาผักสลัดไปหว่านซื้อในมันมานะน้อยๆหนึ่งดอกทงหนึ่งค่ะนะ น้อยแห้งเลยทุกคนทงน้อยๆหนึ่งจะจะไปหอยไปใส่บัดทีนี้ จักเบี้ย ผักสลัดนะทงน้อยๆหนึ่ง จิบกาแฟไปนำพี่น้อง หอมผักแพรว ชั่วกินกระแซบได้เขียด ใครก็ป่นอยู่ได้
เป็นอะไรบอกเลย
และมีอยู่บ่มะกอกนะลุงเล่ได้อยู่บ่มะกอกนะ
จับแม่บ้านไปเก็บได้เลย
เออ เออ
มันล่นตั้งป่า
เขาปนี้ได้เขาเก็บกับบ่หลายดอกมะกอกอยู่หน้าปะนี้ในห้องนะมันต้นมะกอกใหญ่
โอ้ หอมนะ มะกอกเขายังไม่สุก
มือแรงกันสิลงหอมป้อมอีกเพราะว่าหอมป้อมมันสิเบิดกินเลย ทุกคนมือแรงจะสิลงผักหอมป้อมอีก
มันบ่อึด
เพราะว่าลกไปเฮือนซับปะนี่ว่านี่ก็หลายเติบเด้
ง่ายมัน
แล้วเจ้าจีสิลงใหม่อีกมือแรงเพราะว่าอย่ามันเบิดกินนะทุกคนลงซ้อมไว้น้ำ
เชี่ย แล้วเราก็ลงมา
มือแรงสิลงใหม่อีกหอมป้อมผักกาดคือบ่ลกเอาสตุก บ่มีแนวกินกับบ่ผักกาดโต๊ด ผักกาดโต๊ดว่าพอดีกินได้นี่ ผักกาดโต๊ดซ้ำนี่นะพอดีกินเนาะ
เอาไปใส่ยังมะกอกนั่น
จักถามไว้แน่เถื่อมีแน่ใส่
เออเดี๋ยวไปเลยได้ลงไปเก็บ
มือแรงบุแหละสิอ้อมเขียดที่ว่าแหละ อ้อมเขียดใส่กระปู เออ ผักซีแน่ใส่กันยังแซ่บ ผักซี เด้ส่วนของดอกควนนี่นะคือบอกมาย่อนเอา น้ำสวนดอกควนน่ะเด้ โอ้ยเป็นเพียงย่อนเอาเนาะ แล้วก็บอกอยู่ <coughs> แล้วบอกอยู่เนาะ เด้เบี้ยมักเล่นก็เห็นเลยเด้ นายเก้ามันนะเฮาเอามันตากแห้งไว้มึงแน่เอามาเอามานิบนะตุกเป็นเฉย มักเล่น
เออ ได้แล้ว
เออเฮาแบบเฮาเอามักเอาในมันไว้เห็นดิยามนั่นเฮาปลูกแล้วมันสุกเต็มสวน
มาเพิ่นกับท้องใหญ่นี่เนาะ
ม้ากระท้องใหญ่งัวกระท้องใหญ่
เสื้อเข้าเสื้อละกากละกาก
<coughs> มามัน
ท้องใหญ่พออีดิกดิก
เออ โอ้ยเกลือบริต้มยังข้าวปั้นมันก็บ่อิ่มแหละเกลือใส่น้ำต้ม
สามตัว
นี่นะมันกินมันยังหมูน่ะ
อืม
นมเริ่มใหญ่ ได้ไวเลยมาจ้ะ
แม่หัวสาว
ได้ลูกมาในหวงเป็นหวงนี่
แม่หัวสาว
ใกล้บ่ได้
อีดุกดิกสิได้เลี้ยงร้านเลย <laughs> อีดุกดิกมันสิได้เลี้ยงร้านเลยเนาะ
อืม
ของลูกมันเนาะ มันบ่คือคนได้พี่น้องเอ้ยหมาน่ะ <laughs>
ได้ลูกมีจังกองเครื่องผู้เด้อ
หมาหมานบ่คือคนได้ได้ร้านมาเลี้ยงร้านเชิญกว่า <coughs> หมา
เอาไปเมื่อคืนนี่ ไปยังก็เลย สองโตสองโตเนาะ อ่า
ไม่ยัง
เอาชอบเล่าอยู่นะ ชอบอาวุธ
เออ
ชอบที่นอน
อยู่ไส
ต้ม เขาไปนอนเผาเรือเลย ต้องแก้
พรใหม่แล้วดีดได้เมื่อคืนนี่แล้วบ่นอนเมื่อคืน แล้วกินกาแฟหลายแล้วดีด
โอ้สองตัวนี่ตัวใหญ่นี่ถูกเลยเนาะ เออ ก็บุเรียนหน่อยเนอะลงไปนั่งนั่งนั่ง ลงไปนั่งก้นห้วยน่ะหนูต้องขาวก็มีหนูไหวก็มี มันมาที่หนึ่งเนี่ยโอ้ยเป็นเอาโก้น่ะ
อ่ะบ่ได้
มันบ่ยิง ปืนแก๊สมีแต่มีมีจำกัดนะนะ
อืม
มือมีจำกัด
เอามื้อนะเพิ่นก็ลงกับพ่อเพิ่น
ถ้ามีปืนล้มอยู่เนาะ เออ ถ้าปืนล้มมันบ่ได้ยาก
หัวผักบัวมันบ่งาม ตัวมันขี้ไล่นะเออตัวได้หัวผักบัวงามมันก็งาม มันก็ขึ้นกับแนวพันธุ์คือกันใด หัวผักบัวนี่น้อยแนวแนวคลอคแลมันก็บ่งาม บ่ให้ปล่อยงัวบ่เฮ้ย ก็คงคือบ่เห็นมามื้อนี้นะ บ่ได้แต่เก่าแล้วคือมาแต่เช้า หดแล้วแล้วก็สิอันนั้น สิหว่าน ผักสลัด หว่านโซนนี้ซะก่อนโซนนั้นสิหว่านผักบง หว่านผักบงหว่านผักสลัด เอ้ย เป็นวัดบ่เศร้าจักเทื่อ ตอนนี้ให้ไปเอาอันนั้นอย่ามันตายมือแรงพุ่นเลยเฮ้ยเดี๋ยวสิขี่รถไปเอา ตอนเช้ามันบ่
ก่อน เล่นข้าเขาเลย
สิได้ปิดน้ำซะก่อนเด้อทุกคนมึงผักข่อยงามๆ <coughs> ผักบัว สิเอาผักสลัดมาหว่าน ต้องขุดซะก่อนเพราะมันเจ็บ เพราะถ้าที่เอากระดินเขาลายมือเลยได้ทุกคน มันก็เลยเจ็บเนาะ อันที่จริงว่าที่เขาแรงว่านนี่แหละพอดีมาเลยก็หนึ่งเขาเห็ดอยู่เห็ดกินแล้วก็ข้ามมืดขุดตาแล้วก็ บ่ได้เข้าสวนก็ตอนนี้เฝ้า อีก่อนขาน้องมันใหม่เอายาให้กินทั้งหมดเศร้าไอแล้วก็ค้างนั่นที่สิวันบงมาแรกเนี่ยซื้อพวกบงมาว่าน ซื้อพวกบงมาว่านอีก เมื่อน้อยเดียว นะ นิดเดียวอ่ะสองหดบ่เห็นอุ้ย มันจะได้จากเบี้ยอันนี้นะ เอ้ย หน่อยเกินเห็นว่ากะ จะได้จากเบี้ยจากนายหน่อยนี่ เห็นว่าก็หน่อยโพด ไปซ้ำได้ก็เอาซ้ำนั่น หน่อยแห้ง นี่จะมองได้มันทีมันห่างแล้วก็แล้วบัดนาเขาก็ลกเอาพี่น้องแล้วเขาก็ลกอันไปย้อนเอา นิดแห้งอะไรหน่อยแห้งอะไร หน่อยแบบจนแบบบ่หัวสิหน่อย จำได้นะทุกคนความหน่อยมันนะ <laughs> นิดหน่อย หน่อยแห้งผักสลัดนี่บ่ไว้กันซื้อแบบนี้นะ <coughs> น้อยอะไรอร่อย กลัวเด้ นี่มันน้อยแท้นี่ แต่งแต่งกลัวไปเลยทุกคนโอ๊ย เป็นอยู่วะเนาะ ลองเบิ่ง นุ่งนั้นอันตัวหน่อยๆ มีทุกอย่างนะทุกคนนะ เนาะ จะปลูกไป ปลูกย่างไปแบบนี้นะทุกคน ปอดขึ้นเลยไอเท่าไรมือ ไอเป็นที่สองที่ปอด ปอดขึ้นปอดขึ้น ไปคลินิกแล้วพาไปคลินิกแล้ว กวดเลือดกวดเลือดคักแน่ ปอดทะเลมันไอลาย เออ ไปหาหมอแล้ว ก็ใส่ยาให้ได้เซ็นเขายาได้เซ็น ห่วยไอสองทิศผูก ไอได้หึง ไอจนแจ้งมือได้ก็ไอจนแจ้ง ไอจะไปนอน ให้แน่ให้ยังไอบ่อยากให้ไปโรงเรียนแม่บ่อยากให้ไปหากินทุกที่ อยากไปหากินทุกที่ ไปว่านนี่ กินยากินข้าวแล้วกินยา เจ้าหน้าแม่ออกไปแม่เอายาให้กินนี่ นอนใหม่ยังหมดเศร้า หรือสิลงหมกแต่งหรือสิได้จักเวียจักไหนลองเบิ่งซะก่อน โอ้ยนี่พระเจ้าที่ลงมักเล่นพี่นะกล้าให้มักเล่นเลยทุกคนมีแต่แนวอยากปลูก มักแตงก็อยากปลูก มักเล่นก็อยากปลูก มีแต่แนวอยากปลูก หญ้าขึ้นเฮ้ยสวนก็ได้เพื่อข้าวเดียวหญ้าก็ขึ้นเต็มโลก เอาซอมให้มันแน่ซอมกระบวง กินข้าวนะ ให้กล้าอิ่มแล้วบ่ พ่อเป็นพ่อขาดิบๆหน่อยก่อน พ่อพักสลัดจะซื้อแบบไหนมาว่านนะพ่อซื้อเป็นทงสักหน่อยก็ดอกกระเดียแท้ แตงกวา ลองเบิ่งเนาะทุกคน แต่ก็หน่อยหน่อยอยู่ได้ล่ะบ่ได้หลายได้เลยนิดหนึ่งนะ เขาก็แบบ เอาอันในหยอดลงเอาเนาะทุกคนเนาะ นิดหนึ่งบ่ได้หลาย นิดเดียวอ่ะ แกยากแท้ อืม อืมมีหมองแก่ ก็เป็นอันนี้ มีอยู่หมองฉีกเอ้ยเด้ปึ๊กปึ๊กนะทุกคนสจิว หมองฉีกก็มีกับบ่ฉีกเบิ่งลายอยู่บ่ อืมกับบ่ลายเด้ทุกคนเลย เออ สิบพันกว่าได้นี่ เป็นสิบพันเลยนี่ทุกคนได้เท่านี้ มามานิด ไปที่ชนิดมัน สองไม้พอ แล้วก็เอาฝุ่นมาใส่เนาะทุกคน บนี่ถี่นี่ห่างๆ ถ้าบันหน่อยแท้ สามกันกับนายแตงโกสามกันกับอัน นายหมักเล่น เออนายหมักอัน ผักสลัดเออเตยอย่ากลัวได้พี่น้อง ถ้าบันหน่อยแท้อันนี้นะ หน่อยเกินแต่ว่าเขาซื้ออันซื้อหมากมันมานะเขาผ่าเอาในมันกันหนาจะได้เนาะทุกคนเนาะแต่จีว่าแตงกวานะ หมากมันนะมาแล้วผ่าเอาในมันอาจจะได้แต่จีว่า ที่ได้รดน้ำอีกรอบหนึ่งเลย สจิวกระปุกยัดเข้าไปเนาะสวนสจิวน้อยๆนี่ มันน้ำมันใกล้นะทุกคนก็จะสิเลือกปลูกอันใส่หมองนี่นะ น้ำมันใกล้ เคยปลูกจะเถื่อได้มีแตงกวาในครั้งแรกในชีวิตที่นี่ที่ปลูกทุกคน นะอย่าเลยจะได้เลย ไปปลูกปลูกอีกทางนั้น มันพอ แม่ยังหมู พดไปแถวที่พอจะเจียวเอาในหมักแตงลงทุกคน เจียวในหมักแตงลงแถวนี้ มันจะออกอยู่บ่มันจะลายไปเบิดบ่ พอสจิวนี่หมักแตง ฮะ เออ นี่พวกนายผักสลัดเด้ นี่พวกนายผักสลัดวะ <laughs> มันหน่อยเอ๊ะ สี่ประมาณประมาณหอดอยู่บ่สิบใน ทงหนึ่งนะทงอันต้องเขาซื้อทำได้รูปนะตุ๊ก บ่ไปเต้ามันมีแบบทงหายยังใครอยู่ บ่มีแบบทงหายเด้ คือหอมป้อมคือผักบงนะมีทงหายนะ <coughs> ผักสลัดมีแต่ทงแบบสำเร็จรูปนะ หน่อยแห้ง หน่อยเรียกเรา ปลูกผักสลัดหว่านผักสลัดแล้วก็หดน้ำอีกทุกคนเลย มันจะมีมันบ่หุ่มบ่ซุ่มซ้ำ มันหอดบ่ซุ่มแล้วหอดลุ่มซ้ำดินก็ได้ หดก็ซุ่มแต่หนาดินโอเคพอพี่น้อง พอแล้ว จะออกบ่ออกกระยางมันเลยอันนี้ก็ได้โอเคทุกคน จิวขอตัวขึ้นเทิงก่อนทุกคนแล้วเรียบร้อยแล้วอันหวานผักสลัดก็ได้น้อยนึงแล้วก็มาอันมาอันแตงทับจิ้วก็ได้น้อยหนึ่งถาล่อเบิ่งชมล่อชมว่ามันสิออกบ่เนาะทุกคนมักแตงที่เขาซื้อเป็นธงสำเร็จรูปผักสลัดที่เขาซื้อเป็นธงสำเร็จรูปได้น้อยเดียวทุกคนเอ้ยเนาะสิเอามาหว่านอีกอยู่มันบ่พอดอกนะมันหน่อยโพดโอเคละทุกคนคะสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะเราจึงมาถ่ายบรรยากาศตอนเช้าแล้วก็ ข่าวสวนผักตอนเช้ามื้อนี้เพราะว่ายังมื้อแลงบ่มีเวลาว่านี่เขาสิมาจากบ้านซาปนีค่ำนะทุกคนคะโอเคแล้วนะคะสำหรับมาคนนี้เนาะซิวก็ขอจบคลิปไว้สนิทก่อนเด้อทุกคนค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนี้ด้วยค่ะนะคะเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้เราซิวคลิปต่อไปเด้อทุกคนเด้อพบกันคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้สบายดีเด้อบ๊ายบาย